จักมาตายบาเนี่ยก็จะตายบาได้แหละเย็บนี่มัวเนี่ยกินออลาเป็ดกระตมเป็ดเนาะโอ้โหนาพนไดหนุกดนี่เอ,อ้าสบายดีทุกคนยินจติงสถาบันสุรสองสบายนะเบิ้งในผ่านปรนเทศในคอยคักอะไรแซเชียาต่อเพื่องคุ้งเลยปรนเทศโอ้ยนี่มันคัก ไหนได้เนี่ยไมต้องการเพื่องเลยต้องการจะเอามีดเข่าเนี่ย <laughs> โอ้บางทีมเส็ <c oughs> ดผุจำเลยจะกไรคนตัดรุมันตัดเถงหะมันจะมันจะขูลยมว่ามันตะรแค่โอ้ยนี่เป็นอย่างเาตัดนี่เอ้อ้เรื่องเโอ้น้ำเขียวน้ำดำมีเบินเนาะใช่น้ำดำแบบีน,นี่ยนี่โอ้มันคงเ้าของวหนาเพื่อนอันนี้ก็ สำหรับคนที่บ่มักกะมาว่ากันเนาะเออจะเห็ดคักแล้วเนี่ยสับย่าวตอเพื่องคะเพราะมันจะกีะไรมันเป็นจไดใบบเขาใบโู้ใบต้นนี่นะเขาเขาจะไปตัดต่ำมันแห้งตอเพื่องมันแห้งจะเบิ้งจะให้เก็บเบิ้งกงใหม่นี่มันใหญ่แต่แตจะยลุ่มยึดเถื่องมันน้อยๆจะตัดเถื่องมันขาดไปเราตัดเถื่องมันจะ มุนขุปไปเลยเดี๋ยวบเล่งจักเนาะขอพ่อนแน,น่ที่อึไม่ผ่อนเนาะเล่งไว้วแต่จริงใส่พอ่อนเขาเล่งทั่วที่แล้วเนาะเออไม่เหมืนที่ไปใส่เอ้าก็ะทำจังไี่เวลาจะคืนโน่นคืนรถจะไปเล่งบนโน่นหเหรอบ่เขาบล่งไว้แต่นนนแนนเนื้อไม่จริงที่คโอ้อยาจะให้โลดขนาดน,นี้โอ้ยจะได้มาชงมาเลยพี่น้องเอ้ยแค่แนวนี้หันนะใครเลยต่อเครื่องวอลดลชี เราจได้ต้าเพือกมาเอาเพื่อนนี่แหละจะเอาเต้าเพือกเห็ดน้ำแดงว้เดียวคะแนนนี่ฮมันบุคุมกันนำเคี้ยวเราคัแนนนี่ฮันม้วนกระนำ้าวๆคำว่เห็ดนี่เราเป็ดกับปะยาคาให้กินอีกโอ้ยปลาเรื่อยเนี้อมีแต่ิตามเจลแล้วตอนเพลนี่จับมากินเต้าเป็ดนะโอ้ยเ้งแรข้งแรกเห็นแล้วดีะยวชิตามให้เพิ่นเบิ่งกันทุกคนเรื่องเรื่องเรจ้ำกุ้งจำกุ

ตัดเปิดท่าไ้เพื่อน เบิ่นไปเบิ่นรอบไปไง bên เจ้าอ่อนแล้วมันเป็น phải จักเนาะบ่ เบิ้ลใบแล้วมันชุดแล้วก็ปล่อยแล้วก็เบิ้ลอีกเออเออเอาเบ้าโปรชิดแห้งก็ได้เออชิดแห้งว่ราะมันดัก เออจลนรดเจอดเช้าต่อเพื่องนง่มน่นาพวกในพาร์ลมูเฮตเซนก่อนอีกแล้วนี่จ็เจ้าต่อเพื่ออันนี้เกีเทำตัดนะนี่เทาตัดนี่ะเออข้าไปริตัดงเง้เทอตัดสั้นนะทุกคนนี่ตัวนี้เป็นเทาตัดนะ นี่เกียร์เนาตัดอพอสำกันกับคนเกียวเนาะตัดตัดสูงนะในผ่านล,ละโมพาดจำคุ้งเลยเพื่อ <c> น <oughs> โอ้ย,อยามาจยเจอเหตุจากพวกบิดบิดลังตีนหน่อยหนึ่ง ใครที่ต้องการเครื่องหลายๆนะต้องมาเอาเพิ่นแต่ของรถพ่นก็นจะแคะานาตัดเหยาะนี่เพราะว่าปอนไปเบาๆบาแบาบ,บมิดเขาเชอยวอีอกเพื่อจะได้สอบหนึ่งนี่ปังดุนนะเพื่อตัดเอาสตันสันจำนี้นะพอพอปอนกันกับเขาเกี่ยวเนาะปอนกับไหวนะนนวนะเดี๋ยวสุดไ้าเขาก็จะตัดเหยาะกันทั้งนั้นเลยนะมีมแต่วงมันจะตัดสันนะ ตาสั่นเนาะเวลาเอาคนเอาย่างมันก็สบ,บ,บายนะมันก็เต็มรถไว้ตั้มเหย้าเนี่ยก็เต็มรถไว้นะไอห,หนึ่งเนี่ยก็เต็มรถอะไรว่ามันโตเฟื่องมาหลายนะ่ะเอ้าเห็นรถไหนได้ไหนได้ไม่เจอไรล่ะไม่เจอไรโอ้อาบามายังจำคุ้งเลยปะเนี่ยผ้ขักแล้วจะเห็น บ่ตะนี่ตาลบึดตะนี่ จากนอาจะเห็ดเนาะเบิ้งต่อเพื่องเอาตัดเบิ้งต่อเพื่อเพื่ตัดวิตัวตีนได้ห,หนึ่งคาเพันยีนันนานไม่กินอยู่โอ้ขอบใจขอบใจคณะขอบใจอะไรเอายังใส่มลยผัดยิ่งนกกระิพาดบัดนี แซวโลดไปเบิดเมอร์ได้กินนกตัวหนึ่งฮะยินบมั่วพราะหนาว่าไปเบิดเมอร์ได้กินนกตัวเดียวหั่นแล้วว่าแซวโลดแล้วบ่เพิ่นเพิ่อนว่าว่านกหันลายคือแมงเมาไปแล้วเงียบปั้ดปั้ดซะโอ้ยจะไปซื้ออาวุลายคอยหันสิ้นแล้วกระเพิ่นไปที่เพิ่นซื้อเพิ่นเพิอาเพิ่นใหม่ไปยิงอัมโมหันตเตแต่เดือนสิบสอง

เดินวะมี่มิตเตเฮ็ดแดดเดีย,ว,ย,ยวนี่เขียวลึมๆเดี๋ยวนี้หาค้อนมันยังบ่มมี่พ่อค้อนได้มันออกมูโจมสซลาไทยเลยเมื่อออกอยู่เหือดหมดแบบเดียวกับมูเอาเ,อาเอาม,มียเมื่อยื่ว่นะมาออกในป่าแล้วนะ <c oughs> เ,อเอาออกเหือนเลยอ๋ยเมื่อยเอาทำนี้แล้วไปตัดเขากันจระเกลี่ยไปยังกินเว้ยตัดเขากันที่ไหนมาเล่นน้ำเลยทีจับเป็ดได้หรือเปล่าเดี๋ยวชิไปโทรหาหน่อยก็ได้ มีโทรให้เมียคุยกับมันาเพื่อนเฮ็ดจักมาตายบาดเนี่ยกิจตายบาดได้แหละเย็บแด้เว้ย ชื่อแกนฑ์ใหม่เลยเนาะคือย้อยทำนียคักคักคักมันลุยใส่มันลุยอยู่ทางหน้าหรือทางหลังโอ้ยวัดสองงานเข่าอะไรพี่น้องตัวนี้ลุยแล้วนะแขวเพื่อมาหนิโหัวหน้าเป็นเห็ดคักอะไรโอ้ มาตัดให้มื่อเดียวนี่กบเครื่องตายเลยเนาะจะเป็นเจ้าห็ดขากอะไรเดี๋ยวมันได้ในี่แหละวจะเป็มนมันช่วยเนาะเออแกขอเงินอีกแล้วโอ้โหทรารเดี๋ยวนี้นะเขายันแสนปลายไปเลยนี่นะทุกคน เอาตัดตัวนี้ออกนะไปซื้อแกนมันก็บ,บม่มีแกะไขไปก่อน,อนตัดออกตัวนี้ใส่ได้อยู่เด้นี่บนน่แนวกินเออลาเป็ดกระต้มเป็ดเนาะโอ้โหหนาเพ,พินนเนมมเ่นได้นูกดนี่งเอาน่ยสเล่นหัวเียงจโอ้มามื้อเดียวก็ได้นกดแล้วเนาะต่อแน่นอนเนาะ มาลามะไปนากรีมามาเพอน้องมากินข้าวน้ำกันเขาเพนเป็นเขาใบแล้วเนาะมาหนิเอ้ามันจึงกินเขาแสบมาล่ะไปตัวนี้งวยลงก็เอาอีก่แล้วนี่โอ้โหโอ้หมกันได้มากเนาะน้ำเลยก้อยยาวเลยอ้ะโอ้ดอกใบก้อยหายไปได้เต็มถวยดอกใบก้อยห้

Ừ. <laughs> <laughs> một một tài hàng xuống lên sáp tài rồi cho mà mình, <cười> <cười> Điều, mình lột sạc thì nhanh lột bảy hết biểu đi Thốt nào cái đại mà hết <laughs>

เราตัดกันแบบเดียวกันจบ,บ,บโกบลายเนาะขึ้นเนาะโอ้ยไปอีกบ่แม่ไปแล้วเอ็นจะได้เอายิงเอาลอเลยแหละมมาเลยเบอร์ยิงเอาเลยแม่ เมอางเียวนเจะตื่นเองปล่อยไปวเวียนทำานไม่ต้องประกรันเนาะเวียนได้ืนื่นเองสมมว่าคอยมีปืนลูกนาซึ่จะเจ้าเจาผว่ายิงอีกตัวน่อยเหนมายากเล้เวตัวนกอยูเราเะไม่หลับไปยันมันมันมันเนาะอืมอืมเป็ด

พยายามเขาให้นำบุญขนาดเงี้ยปลาเลยปลาตัวเล็กนะเป็นเติอมเรียวนะหมื่นอันนี้ฮะตัดนั่นแหละก็บตัดอยู่คนขอยายจะตัด็อยมัดเขาเห็ดเป็นยังวะงานงานอยู่ให้บางเครื่องหนึ่งนี่เจ้งดังพจด์ป่ะมันฆ่าพจน จังมันเงี้ยเออเงี้เงใ่เงี้ยรก็ไมู่บ่มีอะไรทังผักผอนเงโนอที่เหรอกจังวงมไยเนาะเออกำจังวะาเงี้ยถาปล่อยเลยครัเาเริ่มต้นอย่างเง้นะเขาว่างๆอยู่มองว่างเออมเาจีบเป็นใจมองเขาอีกปะ เออวางทอยหพวจักหาเขาก็กลิงไปรดเขาก็เล่นได้้วใจอย่างเงีไปไป้ยเาวางบนเทาทิมพอนเทาบยู่ิวตเหต็ดไปเห็ดมาเลนะมันก็กินอย่างมาันแกนั่นกบมบจะทางแบมกมกอเกเล่นด็จะตาด่ ได้อืมบ่ได้บ่เกนะอืมบ่เหยียดเข้ามาแล้วมาค้านเพว่านี่พ่นโตสะพนแทงแขนะเขมาทางน้ำเส้นไปถึงเป็นแล้วยามันแต่มันใหญ่เป็นมาใช่กยนิ่ง ไม่ไม่ได้ึงเนี่ยตอนเอาผัวอ่ะไหนดอนันดไ้เอางเฮี่ยนปีที่อืมอืมอ๋อกทนมาเนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วฮาก็ร่งเลยนะในผ่านลาโมูลงเลย ใบม่วงเคิืงเป็นว่าเล็งนะเพราะว่าเฝ้าไปเกี่ยวหน้าเพิ่นส่วนเท่ากับชิไปมัดเขาอนะส่วนอันนี้ก็บชิฮายเพิ่นตัดเอา้าโอเคนะวันนี้คลิปเท่ากับจะจบเพียงเท่านี้นนะทุกคนเดี๋ยวเขาโมกหเขใจอะไรนะจดติดตามครับชมโอเคใครจะตั้คลิปต่อไปนะ